ถ้าเกิดชาติหน้านี้จริงขอไม่มาเกิดอีกแล้วนะขอเกิดเป็นชาตินี้ชาติสุดท้ายไม่มาเกิดเป็นลูกใครไม่มาเกิดเป็นพี่น้องกับใครไม่มาเกิดเป็นคู่ชีวิตกับใครไม่เกิดมาเป็นเพื่อนกับใครกรรมใดๆที่เคยทำกับใครไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน,นชาติที่ยังคงเหลืออยู่ ทั้งระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีทั้งต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีทั้งตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมขอชดใช้ให้หมดภายในชาตินี้เติบโตเรียนรู้ 咋办？Ja,